ยันห้าแถวเนี่ย จะเป็นยันห้าแถวจะเป็นยันเสือเหลียวหลังหรือจะเป็นยันมหาสมเด็จกินไม่รู้สิ้นหรือจะเป็นยัน กวางเหลียวหลังก็ดีอาจารย์จะถอดมาจากความดีของคนดีทั้งสิ้นเขาเรียกว่าพุทธคุณทั้งสิ้น ใช้คุณพระทุกๆตัวอักษรอย่างเช่นยันห้าแถวอาจารย์ถอดมาจากดวงประสูติตรัสรู้ปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือถอดมาจากวันเดือนปีเกิดพระพุทธเจ้านั่นเองถอดมาเป็นยันห้าแถวอาจารย์เอาความดีตอนที่ท่านเสด็จไปตรงไหน ที่ตรงนั้นเสียเสีย และเวลาเสด็จลงไปแล้วเนี่ยที่ตรงนั้นกลับสว่างทันทีหรือจะเป็นตอนที่เปิดโลกลงมาโลกกำลังไฟลุกอยู่เนี่ยกลับดับทันทีเสด็จไปตรงไหนเปิดโลกเปิดความสว่างไสวมิฉะนั้นอาจารย์จึงถอดมาจากดวงประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถอดมาเป็นห้าแถวแถวแรกเนี่ยแก้ฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยประตูตรงกันค่อมตอค่อมกระดูกหรือตรงกับเมรุตรงกับวัดตรงกับเมรุเผาศพซอยตันหรือทางแหลมแทงเข้าบ้านเขาเรียกว่าแก้ฮวงจุ้ยโดยตรงแถวเนี่ยเป็นวันเดือนปีเกิดแก้ได้ทันทีส่วนแถวที่สองการดวงตกดวงขาดพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกแก้ปีชง แถวที่สามกันคุณกันการกระทำ กันคนเล่นวิชาปล่อยของหรือลมเพลมพัดแถวที่สี่โชคลาภแห่งความสำเร็จ แถวที่ห้าเมตตามหาเสน่ห์ ครบและครอบจักรวาลเป็นยันห้าแถวบริษัท Highness Amulet ลูกศิษย์ของอาจารย์หนูแท้โดยตรงของแท้แน่นอน